โอเคนะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ เราก็จะมาทำต่อนะครับ ต่อมาเราจะมาที่ transition บ้างนะครับ transition คือ การเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนภาพหรือเปลี่ยนวิดีโอระหว่างฉากนะครับ เช่นเราเลือก dissolve อันนี้นะครับ dissolve เลือกแล้วก็เอามาวาง ไว้ที่ระหว่างวิดีโอครับ เวลาเล่นมันก็จะเปลี่ยนฉาก อ่า นี่คือแบบ dissolve นะครับ เวลาเราไม่เอาแล้วเนี่ย เราก็กดคลิกไปที่ transition ตรงนี้ครับ คลิกเราก็กด delete ทิ้งได้เลย หรือคลิกขวาก็ได้ครับ ส่วนเราเปลี่ยนใหม่นะครับ เปลี่ยนไปเป็นแบบ อันนี้นะครับ Cinema Digital Slideshow นะครับ อันนี้ เราโหลดโหลดเสร็จแล้วเอามาวางใส่ แล้วก็ลองเล่นดู โอเคนะครับ คือตัว transition เนี่ย มันก็ทำให้อารมณ์ในการดูวิดีโอหรือดูผลงานเนี่ย มีส่วน นะครับ มีส่วนด้วยนะครับ มีส่วนด้วยว่าเฮ้ยความรู้สึก ของวิดีโอหรือของภาพน่ะ มันควรใส่แบบ dissolve หรือแบบ fade หรือใส่แบบไหนก็แล้วแต่ที่ อ่า มีให้เลือกใช้นะครับ มันก็ช่วยให้เพิ่มอรรถรสในการดูเนี่ย มันลื่นตานะครับ มากขึ้น มีส่วนสำคัญต้องเลือกให้ดีๆนะครับ เช่นถ้าเป็นทะเลเงี้ย ก็เลือกเป็นน้ำทะเลเงี้ยก็เหมาะนะครับ อย่างเงี้ยน้ำทะเลก็เหมาะ นะถ้าเป็นรูปแบบคอนเทนต์ใช่ไหมครับ เป็นคอนเทนต์ทั่วๆไป อ่า ตัวแบบนี้ก็เหมาะ อ่า ก็ต้องเลือก อ่า ให้ถูกต้องนะครับ อย่างถ้าเป็นภาพแบบนี้ผมแนะนำว่าเป็นแบบ dissolve จะเหมาะกว่า เพราะว่ามันมีการ อ่า ผมใส่นะ เหมือนอารมณ์ภาพมันต้องดูต่อเนื่องนึกออกไหมครับ อันนี้เป็น เป็น เป็นป่าใช่ไหม ภาพนี้ก็เป็นป่า มันก็รู้สึกแบบมันต่อเนื่องกันเห็นไหมครับ ลองดู อะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกมันมาโฟนะ มันต่อเนื่องกัน แต่ถ้าเป็นแบบคอนเทนต์ คุยกันพูดกันก็อาจจะเป็นแบบสนุกสนุกเร็วๆอะไรแบบเนี้ย แบบเนี้ย นะครับ อ่า เช่นแบบเนี้ย ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ จะเปลี่ยนฉาก แบบนี้นะครับ โอเค มันก็ต้องเหมาะสมด้วยนะครับ ตามสถานการณ์ โอเค ต่อมาเป็น เอฟเฟกต์ อ่า ตัว เอฟเฟกต์ นะครับ อ่า ดู เอฟเฟกต์ ที่เราโหลดแล้ว เอฟเฟกต์ ก็คือสิ่งที่ อ่า เราเห็นไปแล้ว เช่น ฟ้าผ่า อย่างเงี้ย มันคงไม่ได้ มันคงไม่เหมาะ ถูกไหม ถ้าเราไม่ใส่ในงานมันคงไม่เหมาะ ถูกไหม เราก็ต้องหา แต่ถ้ามันไม่จำเป็นต้องใส่ก็ ก็ไม่ต้องไปใส่มัน โอเคครับ อันนี้เช่นฝนตก อันนี้อาจจะเหมาะ อาจจะเข้า วิธี วิธีการใส่ก็คือลากมา แล้วมาวาง เอาไว้ข้างบน อ่า เห็นไหมครับ อย่างเงี้ยโอเค อาจจะช่วยให้รู้สึกว่าอ๋อชุ่มชื้น อาจจะแค่ช่วงวิดีโอแรกๆอ่าช่วงแรกพอ ช่วงนี้พอ ช่วงที่สองไม่ต้องมีแล้ว แค่ช่วงแรกๆ แล้วก็ตัดให้เหลือแค่ช่วงแรกๆ ก็ถอยกลับมา อ่าก็ลองเล่นดู อะไรประมาณเนี้ยนะครับ เราก็สามารถโหลดมาใส่ได้นะครับเต็มไปหมดเลย ต่อมาครับสติกเกอร์นะครับ นะสติกเกอร์สติกเกอร์เราก็เห็นอยู่นะครับว่า เป็น เป็นพวกภาพหรือเป็น วิดีโอนะครับที่ น่ารักน่ารักนะครับ หรือว่า ช่วยส่งเสริมให้วิดีโอของเราเนี่ยมันน่าดูยิ่งขึ้นนะครับ เช่นที่ผมโหลดมาเนี่ยก็มีเป็นแบบปุ่ม Subscribe อย่างเงี้ยว่าวิดีโอมันจบตรงนี้ใช่ไหมครับจบสุดท้ายแล้ว ให้กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์หน่อยอ่ะก็อาจจะใส่ไปข้างหลัง ข้างหลังวิดีโอสุดนะครับ พอดูเสร็จแล้วก็กดปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ ก็เอาไว้ข้างหลังสุดเลยก็ได้ สมมติว่าดูวิดีโอเสร็จแล้ว ตรงนี้เสียงเนี่ย เราอาจจะเอาไปเสียงจาก audio มาก็ได้นะครับ พอ audio ก็เลือก sound effect เสียงปุ่มคลิกใช่ไหมเราก็เลือกพิมพ์คำว่าคลิก C L I C K คลิก อ่าคราวนี้เราก็ลองฟังดู อ่าอันนี้ดีกว่าคลิก อ่าแบบนี้เห็นไหม แล้วก็มาวางใส่ แล้วก็เสียงเพลงออกเอาเสียงเพลงออก ก็ตัดเสียงเพลงออก เราก็ลองก็ดูว่า วิดีโอมันคลิกตอนไหน อ่าคลิกตอนนี้เราก็เลื่อนให้มันอยู่ตรงคลิกตรงนี้ อ่าก็ลองฟังดู อ่าแบบนี้เห็นไหม คลิกสองครั้งใช่ไหม คลิกตรงนี้หนึ่งครั้ง แล้วก็มาคลิกที่ไลท์หนึ่งครั้งอ่า แล้วก็ ให้มันคลิกที่ตรงไลท์เลยหนึ่งครั้ง อ่าพอเสียงกระดิ่งก็เป็น bell นะ ก็พิมพ์คำว่า bell อ่าอย่างเงี้ยมาใส่ ลากมาใส่ ก็ก็เลื่อนดูว่าเสียงกระดิ่งตรงไหนนี่ตรงนี้ แล้วก็เลื่อนมาไว้ตรงกระดิ่งไว้ตรงนี้นะครับ คราวนี้ก็เรียบร้อยแล้ว คลิกคลิก อ่า เห็นไหมก็จบเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เอฟเฟกกับเอา audio กับเอฟเฟกมาประกอบกันนะครับ ไม่ใช่เอฟเฟกเอาสติกเกอร์กับ audio มาประกอบกันนะครับ ส่วน template ผมก็เคยสอนแล้วนะว่า อาจจะเป็นตอนจบวิดีโอนะครับ เอา เอาอันนี้กันอ่ะ มาใส่ตอนท้ายนะครับ แล้วก็เอาวิดีโอในสต็อกนะครับ เอามาวางใส่หนึ่งกับสองเลยอย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นตอนท้ายอาจจะเป็นวิดีโอของคลิปที่คราวที่แล้ว หรือว่าคลิปอื่นๆครับเอามาใส่เพื่อให้ดูว่าถ้าเป็น YouTube นะ ก็เป็นแบบว่า อ๋อ เราจะมีคลิปรายการอื่นๆอีก อะไรประมาณนี้ครับ ก็ใส่เข้าไป อ่ะ ก็จบแหละ สมมติว่าผมเอาออกนะ สมมติว่าตรงตรง template ผมเอาออก เอาไปก่อน สมมติว่าเราทำงานเสร็จหมดแล้ว เราก็ export ครับ ตรงนี้เราก็ตั้งชื่อครับ ชื่อไฟล์ สมมติว่าตั้งชื่อว่า test แล้วกัน แล้วก็ตัว save to นะครับ ก็ save ไปที่ desktop ผม save ไปที่ desktop กันอ๋อ นี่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  desktop อ่ะ save ที่ดาวน์โหลดแล้วกันอ่ะ save ที่ดาวน์โหลด แล้วก็ solution นะครับ solution เอาแบบไหน มี สี่ เค เห็นไหม สี่ เค แปด เค อะไรพวกเนี้ย เราก็ Full เอช ดี ก็พอ frame rate แนะนำก็เป็น หกสิบ frame rate นะครับ อันเนี้ยข้อดีของเขาคือมี auto highlight หมายความว่ามันจะเอาวิดีโอที่เราทำไว้เนี่ย สมมติว่ามันยาวสัก ห้า นาที มันจะตัดวิดีโอมาสักไฮไลท์สัก สิบห้า วินาที สามสิบ นาทีเนี่ย เอามาเป็นวิดีโอไฮไลท์ตอนต้นคลิป เราเคยเห็นไหมเวลาเราดู YouTube อะ เราก็จะเห็นวิดีโอไฮไลท์ตอนต้นคลิป เห็นไหมครับ เราก็ไม่ต้องทำวิดีโอไฮไลท์เอง เดี๋ยวโปรแกรมมันจะทำวิดีโอไฮไลท์มาให้เราเองนะครับ ก็สุ่มๆมานะครับ ส่วนไฟล์วิดีโอที่เราแนะนำที่จริงก็จะมีถ้าละเอียดละเอียดหน่อยก็จะมี เอ วี วัน นะครับ แต่ผมไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าตัวการ์ดจอนะครับ ไม่มี เอ วี วัน ในการ support นะครับ ก็ใช้ เอ็ม พี สี่ ก็เพียงพอแล้ว แต่ว่าทำอย่างอื่นเช่น YouTube หรือ TikTok ก็สามารถ login YouTube กับ TikTok login กับโปรแกรมนะครับ เพื่ออัปโหลดเข้า YouTube กับ TikTok ได้โดยตรงเลย แต่ก็ไม่แนะนำเท่าไหร่ ก็เอาแบบนี้ดีกว่า พอเสร็จแล้วเนี่ย เราเซตหมดแล้วเรากด Export เขาก็จะบอกว่า วิดีโอเรายาวขนาดไหนนะครับ ก็คือ สิบห้า วินาที ไซส์ก็คือ สิบหกจุดสอง เมกะไบต์นะครับ อันนี้เราทดสอบครับ ก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่ render ก็แป๊บเดียวนะครับ แล้วก็ทำ auto highlight ให้เราด้วย เสร็จแล้วกด Open Folder นะก็จะเห็นนะครับ นี่ Test Highlight เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นไฮไลท์ของวิดีโอของเราที่เราทำไว้นะครับ อันนี้ก็คือวิดีโอตัวงานชิ้นงาน อันนี้ทำเป็นแบบ Full เอช ดี ไว้นะครับ อ่า เห็นไหมเรียบร้อยแล้ว โอเคนะครับ ก็จบแล้วนะครับในการใช้โปรแกรม Filmora นะครับ แบบรวดเร็วนะครับ ทันใจนะครับ ไม่ต้องทำคลิปให้มันยาวยืดมากมายนะครับ เอาแบบกระชับกระชับ ที่เหลือเนี่ยทุกคนก็ต้องเอาไปฝึกเอง ฝึกฝนเองนะครับ สิ่งสำคัญในการใช้โปรแกรมเนี่ยมันก็ไม่พอหรอก คนก็ไปหัดใช้กล้องวิดีโอด้วย ถ่ายรูปด้วยนะครับ หลายๆอย่างต้องใช้ประสบการณ์มารวมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเท่านี้นะครับ